เอาเอาไปโนด
สำบายดีพี่น้องทีมงาน
เอาไปโนดเพราะ บอโบเสกแล้วหลวงพ่อโบเสกคักแล้ว
จอ ทีมงานประดับ ทีมงานฉาก
เยี่ยมแล้ว
ขึ้นแล้วพี่น้องกลางเต็นท์ก็กลางแล้วบาดนี้เอา จะเอ๋ ฟ้าห้องแล้ว
เสกแล้วเด้อ
<laughs> ฮ้อนคักฮ้อนคัก <laughs>
เบิดแล้วทีเนี่ย ฮะ เสกอยู่ไก่ดอกนี้ เบิดแล้วทีนี้เอาเบิดแล้ว
ทีมงานเต้นพี่น้องเอา
เนี่ยเยอะเลยสิ
หน้าที่เนาะพี่น้องฮ้อนปานใดเฮาก็ต้องเฮ็ด
ของฟรีนี่ธรรมดาละของฟรีกินได้เหมือนมือ ถ้าของซื้อนี่มือเดียวก็บ่กินได้เลย ก็ได้เป็นของฟรีตัวละ
แดด
ของฟรีนี่กินได้เหมือนมือนะของซื้อมือเดียวก็บ่กินคือบ่กินดับคือบ่กินดับด้วยแล้วก็ได้ซื้อ ก็ได้ซื้อดีกว่า เอาลงไป อ่าแม่ผมแทงผู้ขาก็เห็นอยู่ว่าเป็นคนบ่ดินบ่ดาวแต่เป็นมักก็แต่เอาคือโต ไม่ได้คนที่ไหนจะมา โยมพี่อุไรไม่เอาเหรอ อุไรไม่ไม่เอา อีหลายญาติโยมมาเอา
อันจังไดคือพาลูกจมไปจมมาอยู่เด้อ
เอาไปเอาโลก
หาหม่องเหมาะแม่
<laughs> รู้จักบ่ว่ามันฮ้อน
แต่ว่าโบบอก
เอ
หูอยู่
ได้แล้วเหรอพี่
้ย ผู้เฒ่า
ได้แล้วสิ
นี่แหล้วเพิ่นว่าผู้เฒ่าสิตายแดด
จ้าไปทำครัวต่อเด้อ
<laughs>
ไปอยู่ในครัวซะทีนี้
เอ้ย พ่ออ้วนเป็นไงพ่ออ้วน เป็นจังได ผู้เฒ่าได้สิตายแดดละแบบแบบนี้
อ่าตอนนี้หลวงพ่อท่านแจกฟ้รีนะรีบไปเด้อ
เอ ยแดดอีหยังมาแดดคักแต่พี่น้องเมืองชัยภูมิ
อ่ารีบไปรีบไป
เมืองที่บ่หลับบ่นอนนี่คือแดดคักแท
อ่าคอนวอยเอ้ย้ ทีมคณะหมอลำบ่ได้เสียเงินกับข้าวเป้าเด้อถือว่าเบิดเด้อเด้ออาจารย์เห็นอยู่มีกองเดียว กองไอ้ที่ใส่ผ้านะได้บ่ล่ะเฮ้ยข้าวบ่ได้มาบ่รู้นะ มาเอาได้เท่ากิ่งรุ่นนี้งามอยู่ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คำว่าพระกิ่งนี่ดีแท้ๆเด้บ่ไม่ธรรมดาเด้ พระกิ่งนี่ถ้าคนจะเดินทางไปทางไหนถ้าเสียงดังกิ่งลั่นกิ้งกิ้งกิ้งอย่าออกบ้านเด็ดขาดคุณโยมนั่นถือว่าซวยแล้วอย่าออกไป ถ้าคนไหนเห็นกิ่งพระลั่นเนี่ยถือว่าออกไปจากบ้านนี่ถือว่าซวยคุณโยม
อืม
บ่เกิดอุบัติเหตุก็รถชนตายแน่นอน เพราะงั้นพระกิ่งเนี่ยเขาจะมีลักษณะว่ากิ่งเตือนภัยคุณโยม อ่านี่เรื่องลักษณะการคล้องพระกิ่งสมัยก่อนนะ พระกิ่งมาลั่นเองเนี่ยดังกิ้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 งเนี่ยอย่าออกบ้านเด็ดขาด
อ่านี่เด้อเป็นไงกุ้ยเอ๊ะ
อย่าไป
<laughs>
อ่าถ้าไปย่อมมีอันเป็นไปคุณโยมเขาเรียกว่ากิ่งเตือนภัย
ฮ้อนหลายนอนก็บ่หลับ
เอาไปเก็บไว้ซะนะ
เออ ขี้ดินมันยังเย็นกว่าปูนอยู่เด้เนาะ
ดีใจบ่
แต่ว่าปูนพุ่นติ
เออไปเอาไปเอาไปให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง
ตายพี่น้อง
มีพระมีเจ้าแล้วอย่าทิ้งพ่อทิ้งแม่ให้ดูพ่อดูแม่ด้วย
แดดคัก
เออถ้ามีพระมีเจ้าแล้วถิ่มพ่อถิ่มแม่เออพระในบ้านในเฮือนบ่โกรธบ่ดูบ่ซองบ่แยงเพิ่น
เออ
เออมีพระเต็มคอก็คุ้มบ่ได้คล้องบ่ได้คือเก่าดอก เออบอกให้ไว้เด้อ อ้าวว่าไงจ๊ะพ่อค้ามาทำบุญนำเหรอหลวงพ่อบ่รับเงินเอามาถวายผู้ขาเด้อ ข้าเอาอยู่ อนุโมทนา อ่าก้มลง โอมละรวยมหาละรวยมหาอุสิบังโอมาจิตตังมานิมามาตองหนึ่งทองทองสองทองโอมมานิจิดาเงินทองไหลมามานิมามา เอาดี อ่านี่พ่อค้าขายหมูลวกร้อยนึงเนาะหาหมูโอโอ
พ่อยายไล่อีกแล้วพี่น้อง
อ่าลวกมาร้อยนึงเนี่ย
สองเท่าพ่อกัน
อ่า ตอนนี้เอ็มร้อยแล้วพี่ทำไมเอาสปอนเซอร์ไปเยอะจังอ่ะ ให้ขวดเดียวไปสาม เอาไปเผื่อใคร
<laughs>
แม่ครัวนะ
เพียงเพียง
อ่าแม่ครัวต้องมาเอาเองเลย
เสียไข่บดเนี่ยนะยายไล่ เสียไข่แดดบดเนี่ย
เนี่ยเอ็มร้อยสปอนเซอร์นายกพี่ครับพี่เอ้ย
เสียไข่แดดบดเนี่ย
ต้องห้าให้ร้อยนึงไหมเนี่ยพี่
เพียงเพียง
อ่าตอนนี้ได้เท่าไหร่ไม่รู้เราผู้ขานับมาหลงนับหลงแล้ว
แดดคัก
เออตอนนี้ญาติโยมที่ได้มีโอกาสมาช่วยอาจารย์ซื้อน้ำ ขอบคุณนะสปอนเซอร์ที่ญาติโยมทานเนี่ยเป็นเงินของโยมพ่อโยมแม่โยมพี่โยมน้องพ่อค้าแม่ขาย ได้เอามาห่วงเด้ออาจารย์ก็มอบให้พี่คาวีกับพี่อาดุลนิรักษ์เพิ่นดูอยู่ดอกเอ่ออันใดเบิร์ก็ไปซื้อเอาเป็นหยังน้องคุณโยมเนาะ อ่าเวลาเอาไปต่างๆหลายๆคนเอาพี่ อ่าพันสามร้อยสิบบาทนะเด้อนี่โยมพี่คาวีบอกแล้ว ขอบคุณนะจ๊ะญาติโยมทุกท่าน อ่าวันนี้ก็ถือว่าญาติโยมได้มา ร่วมอนุโมทนาบุญกับผู้ข้า อ่าซื้อน้ำซื้ออย่างนี้ละ ตั้งแต่โยมแม่คนแรกที่เอาเงินให้อาตมาร้อยหนึ่งเลยเนี่ย คือคุณโยมแม่ผมแพง ท่านเอาให้ร้อยหนึ่งตามมาก็แม่สวลี อีกร้อยหนึ่งเพิ่นก็ตามมาแล้วก็คุณโยมแม่สายทองอีกร้อยหนึ่งก็ตามมาคือเก่า ที่นี่ก็โยมแม่คำเปียนแน่ แล้วก็ร้านค้า ร้านค้าร้านขาย ร้านขายอย่างน้อขาย นี่ บัตรจะลืมลืมไงขาย แหนมคุก อ่าแล้วก็แม่ค้าขายป๊อปคอร์นอีกเด้ออันนี้มาจากขอนแก่น อ่าท่านก็เอามาบริจาคให้อาจารย์อ่าเสถียรสุภวัฒน์ก็สองร้อยโยมแม่คำเปียน อ่าเลิกนอกนี่ก็ร้อยหนึ่งเนี่ยโยมก็เอามาถวายผู้ข้าผู้ข้าก็รับไว้รับไว้ อ่าขอขอบคุณเด้อคุณโยมเด้อเนี่ยโยมแม่ได้เอามาบริจาคให้ผู้ข้า เข้าไปลอดเท้าจะไปเอาผ้าเข้าไปเลยเด้อเข้าไปในโบสถ์เลยลูกเข้าไปเลย เนี่ยญาติโยมมาบริจาคให้อาจารย์อาจารย์ก็จำไว้ อ่าโยมแม่ โยมแม่นางอีกเด้อคนนึงอ่ะแม่นางเดินทางมาจากบ้านห้วยยางผู้เด้ตำบลห้วยต้อนผู้ไหนอีกคนนึงอ่ะแม่นางใจเสงี่ยมถ้าผู้ขาจำบ่ผิดอ่ะ อ่าเพื่อนเอาเงินมาให้ผู้ขาก็จำไว้โย คนไหนเอาเงินมาถามกับผู้ขา คนไหนจะปิดทองก็ปิดไปได้เรื่อยๆนะ ปิดไปได้เรื่อยๆไม่เป็นไรหรอกจ้าคุณโยม ขอบคุณแม่ค้าแม่ขายทุกคนเด้อแม่เด้อ ขายของให้ขายง่ายขายคล่องเด้อคุณโยมเอ้ย ให้ขายง่ายขายคล่อง ให้ร่ำให้รวยมีคาถาอยู่ผู้ขาบ่ว่าคาถาตัวเนี้ย เป็นคาถาหลวงปู่อีผู้ขาบ่ว่าดอกแม่ค้าคือจะรู้จักกันอยู่ดอกคาถาตัวเนี้ย อ่าถ้าคนไหนได้คาถาตัวนี้ไปแล้วนี่ ห่วยลองเบิ้งเสร็จแล้วว่าแต่ผมน้ำมนต์ใส่ปั๊บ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 เถอะว่า ขายของนะแต่ผู้ขาบ่บอกหรอกเด้อคาถาตัวเนี้ย มันเป็นคำผวนมันเป็นคำบอสุภาพเออเพราะนั่นก็มีอยู่ เลยบ่ให้ดอก
แดดแม่แดด
เศรษฐีบ้านแจ้งน้อยกำลังปิดท้องโยยนางไก่นายเศรษฐีน่ะ ขอบคุณเด้อหล่ะเด้ออนุโมทนาหล่ะ เออให้ร่ำให้รวยไปนาให้มีเงินมีทองของขาวไส้อย่าอึดอย่าอยากเด้อลูกเด้อ อย่าทุกข์ก็คนอย่าจนก็ไผ เออญาติโยมที่เดินทางมากันโยมพี่เสียขาวพี่เสียสีน้ำเงินก็ดี เดินทางเข้ามาเข้าไปสามคนชุดแรกนั่นน่ะ โยมพ่อเสียหลายก็ดีขอขอบคุณเด้อพ่อเด้อพี่เด้อแม่เด้อน้องเด้อ วันนี้ทำบุญได้ใครมีแบงค์ร้อยก็แลกก้อนใครมีแบงค์พันก็แลกสะก้อน